ตั้งใจ ตั้งใจ
ครูก็พูดขึ้นมาสิว่าครูยังไม่ได้นอนเลย หนูรู้ว่าครูจะพูด
กูไปนอน กูนอนตอนที่เดินรอบสุดท้าย
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ประเพณีโยนบัว เกิดจากความเชื่อว่า พระพุทธเจ้าเคยเสด็จผ่านพื้นที่บางพลี ชาวบางพลีพร้อมใจกันนำบัวมาโยนถวาย เพื่อแสดงความเคารพและศรัทธา ต่อมาสืบทอดเป็นงานบุญประจำปีของชาวบางพลี และใช้เพื่อสักการะหลวงพ่อโตบางพลี เพื่อความเป็นสิริมงคลและสามัคคีในชุมชน
เอาไปเลย เอาไป
ห้า หก เจ็ด แปด ลงสนาม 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 ด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใคร เรามาเชียร์มาชิงเอาชัย ไม่มีใครมาห้าม สู้ เรามาเชียร์เป็นแรง ช่วยด้วยใจของเพื่อนของสีแสด จะได้ของความเป็นหนึ่งเหนือใคร ความเป็นหนึ่งเหนือใคร หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อันนี้เชียร์
เราขอเสนอเพลงมาร์ชประจำสถาบันปลาปากวิทยา เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เชียร์ สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เชียร์ สถาบันปลาปากวิทยา แหล่งศึกษาวิชามหาศาล เรามุ่งหาปัญญาและประสบการณ์ ปณิธานยึดมั่นเหนือชีวิต สีชมพูเหลืองเรืองรองพร้อมใจ ความโยงใยกว้างไกลทั่วธานี พัฒนาสังคมให้สุขสี สร้างความดีมีไมตรีที่กว้างไกล เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำกีฬาเก่งกล้าชิงชัย ชาติศาสนาองค์ราชาเหนือสิ่งใด หลอมรวมใจให้มีศีลธรรมจรรยา อุดมการณ์สร้างผลงานให้เฉิดฉาน สถาบันปลาปากวิทยา ดังเพชรงามเลอค่าของประชา เพื่อรักษาให้คงคู่นครพนม เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำกีฬาเก่งกล้าชิงชัย ชาติศาสนาองค์ราชาเหนือสิ่งใด หลอมรวมใจให้มีศีลธรรมจรรยา อุดมการณ์สร้างผลงานให้เฉิดฉาน สถาบันปลาปากวิทยา ดังเพชรงามเลอค่าของประชา เพื่อรักษาให้คงคู่นครพนม ขันติ ธีระ พลังอาโล ความอดทนเป็นสมบัติของนักปราชญ์ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ห้า หก เจ็ด แปด
ชื่อเสียงเลื่องลือ ระบือลือนาม ใครมาอยากเก็บของเรา เราเข้า และสีแสดสีแสดของเรา เราเชิดชู เราสู้เพื่อนำเอาชัยมา เราสู้เพื่อนำเอาชัยมา สีแสดเราเด่น ใช่ดังดวงระวีเป็นสีชมพู เสียงเชียร์เรามา ตายไหนตายนั้นไม่ประหวั่น วิญญาณใครเรานาดังน้ำมาเป็นกง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตาดิน ได้ยิน
ขึ้นสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เลยฟ้าท้าดินได้ยิน ถึงสวรรค์ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดาลงมาเชียร์
ห้า หก เจ็ด แปด
เอาเลือด เลือด เลือดของเรานั้นมี เอ้า มี มี มีแต่ความเข้มข้น เอ้า ใคร ใคร ใครจะมาผจญ เอ้า คน คน คนจะสู้ต่อให้
พอแล้วนะ
พอแล้วนะ เจ้านกน้อยจะบินแล้วนะ
เริ่มหัว
เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้านาราเล่นลมชมฤดี
เปลี่ยนใจ
ประเพณีวิ่งควาย เป็นงานประเพณีท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นตุลาคม ก่อนถึงฤดูทำนา เพื่อเป็นการขอบคุณควายที่ช่วยแรงงานให้ชาวนา และเป็นการพักผ่อนหย่อนใจของชุมชน ในงานจะมีการเลือกควายที่แข็งแรง และตกแต่งประดับประดาให้สวยงาม จากนั้นจะมีการปล่อยควายลงชิงชัยในสนามบิน เพื่อแข่งขันความเร็วและสนุกสนาน ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจะมาร่วมเชียร์และให้กำลังใจ บรรยากาศเต็มไปด้วยความครึกครื้น นอกจากการแข่งวิ่งควายแล้ว ยังมีขบวนแห่ควายสวยงาม การละเล่นพื้นบ้าน และกิจกรรมต่างๆ ของชุมชน งานนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวนา ความกตัญญู
เวทีว่างนานเกินไปแล้ว
มาชมกุ้งด้วยกันนะคะ
ดูมือดี ดูมือ ดูมือ
ยัง ตัวแม่ยังไม่ออก
สวยจังเลย คณะสีแสดขอถวายความอาลัยยิ่ง และขอขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์มีโจ๊กหรือเปล่า โจ๊กหมดหรือยังครับ โจ๊ก มีโจ๊ก มีโจ๊กใช่ไหม ไม่ มีโจ๊กมีไหม
ก็เขาจกแล้วไงเมื่อกี้น่ะ เขารวมกัน ใช้เวลา 14 นาที 6 วินาทีค่ะ
มีดิโจ๊กไหมนี่
มีโจ๊กไหม
มีดิโจ๊กไหมลูก มี อ่ะ ต่อเลย ต่อ
เอาต่อเลยถ้างั้นน่ะ
มันได้เป็น เออ กดเลย กดเลย เริ่มต่อ
โอเค มา มา มันเหลือเวลาอยู่ค่ะ เอานี่มาแม่ที่เขาเต้น มันเป็น
อ๋อ ลีลาเหรอวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นี่แหละ ใครร้องมาเนี่ย ใครร้องมาจากทางไหนหรือเปล่า
เปิดเพลงบ่
ใครอ่ะ
โอ้ย ข้างเลย
จับหัว เดี๋ยวหัวหลุด ไอ้ไอ้ เรียกไอ้ไอ้ออกมาเต้น เรียกไอ้ไอ้ออกมาเต้น
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ขอบคุณยังไง เตรียมตัว ขอบคุณค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต